สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Metal Match อีกครั้งนะฮะ อาจจะเห็นว่ามุมคุ้นๆ ทุกอย่างคุ้นๆ <laughs> เพราะว่าถ่ายต่อกันเลยนั่นเองนะฮะ กับคลิปที่แล้ว ซึ่งวันนี้เราก็จะมาต่อกันกับ สี่ ตัวนี้นะฮะ ก็คือตัวที่ได้เข้าสู่รอบ semi-final ของครั้งที่แล้วนั่นเองนะฮะ นี่คือ สี่ ตัวที่คัดมาอย่างดีนะฮะว่าเก่งมากโหดมากแล้วก็สุดยอดมากๆนะฮะ โดยวันนี้ผมว่าถ้าใช้สนามนี้อย่างเดียว มันก็จะจำเจไปเห็นไม่บ่อยแล้ว นอกจากสนามนี้แล้ว ผมจะหยิบสนามมาเพิ่มด้วยนะครับผม เราจะมาลองแข่ง Stamina Type บนสนาม Zero G กันบ้างนะฮะ ดูว่าตัวไหนเนี่ยจะสามารถทรงตัวในสนาม Zero G ได้บ้าง น่าจะน่าสนใจอยู่นะ <laughs> ผมก็ไม่เคยลอง เพราะว่าสนาม Zero G นี่ก็ non stable สุดๆ แล้วก็นี่ฮะ สนาม Tornado Stadium นะครับผม โดยที่ทุกตัวนะฮะ เนี่ยสี่ตัวนี้เนี่ยจะได้เจอกันหมดนะฮะในแต่ละสนามนะ ก็คือจะสลับคู่กันชนไปเรื่อยๆ คือแต่ละตัวก็จะได้เจอกับทุกตัวคนละหนึ่งรอบนะ แล้วถ้าชนะเนี่ยก็จะได้หนึ่งแต้ม ใครได้แต้มมากที่สุดก็จะถือว่าเป็นแชมป์นะฮะ แล้วถ้าแต้มเท่ากันน่ะก็จะถูกเอามาตัดสินด้วยสนาม บี บี เท็น เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผมไปเพราะฉะนั้นไปลองกันดูเลยดีกว่าในสี่ตัวนี้ใครจะได้เป็นแชมป์ของสาย Stamina กันนะครับผม มาโดยที่เริ่มที่คู่ไหนดีนะฮะ ผมสุ่มๆมั่วๆก่อน อันนี้มา คู่นี้เลย Hellkerbex เจอกับ Phantom Orion นะฮะ เริ่มจากสนาม บี บี เท็น ก่อนเลยเนาะผมลุ้นมากเลยให้ Hellkerbex อะตี Phantom ออกนอกสนามได้บ้าง <laughs> โอ้เกือบออกเองเหมือนว่า Phantom Orion จะได้ไปหนึ่งแต้มนะครับผม ถือว่าไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่นะ เพราะว่า Orion ก็มี Defense ที่สูงนะฮะ แล้วก็น้ำหนักที่เยอะด้วย อ่ะ คู่ต่อไปนะฮะ ก็คือ Libra กับ Duo Uranus นะฮะ อืม ลิบ้าพยายามเจาะด้านล่างของ Duo Uranus นะฮะโอ้แต่โดนโจมตีกลับ เสียแรงอยู่นะฮะตอนนี้ลิบ้าเอียง แต่ว่ายังดูหมดแรงอยู่นะแค่เอียงนะฮะ โอ้ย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 เอา เอาเขี้ยวเอาเขี้ยวครูดพื้นแบบนี้ก็คือแทบจะตายเลยทันทีเลยนะฮะ Duo Uranus ก็ได้ไปเหมือนกันหนึ่งแต้มนะครับผมตอนนี้นะ จะสลับคู่กันนะฮะก็คือ เฟรมซาเจทิโอจะต้องมาเจอกับเฮลเคอร์เบกซ์นะฮะแล้ว Duo Uranus จะไปเจอกับ แฟนทอมออไรออนแทนเอาคู่นี้ก่อนเลยแล้วกันเนาะ อืมโอ้ เหมือนเฟรมเฟรมซาเจทิโอคือแบบว่าโดนบูลลี่เลยอะ <laughs> อยู่ในท่ามกลางแบบตัวเทพๆสามตัวเลยตัวเองหลุดเข้ามาอยู่คนเดียวงง <laughs> โอ้ย เรียบร้อยนะฮะจบอย่างสวยงาม <laughs> เมื่อกี้มีลงไปคาอยู่ท่านี้ด้วย ทำให้เฮลเคอร์เบกนะฮะได้แต้มไปหนึ่งแต้มจากรอบนี้นะครับผม คู่ต่อมา นี่ แฟนทอมออไรออนเจอกับไซด์โครนอส ไม่ใช่ไซด์โครนอสสิโดยูเรนัสเออพูดผิดเฉย แหม กลายเป็น Phantom Orion นะฮะกลายเป็นตัวแรกที่ขึ้นนำไปเป็นสองคะแนนแล้วนะฮะ Duo Uranus ก็ยังหนึ่งคะแนนเท่าเดิมนะฮะแล้วก็ เจ้านี้ก็เพิ่งได้มาหนึ่งคะแนนเนาะคู่ต่อมานะฮะก็จะเป็นการสลับอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ เฟรมซาจิซิโอจะได้เจอกับ Phantom Orion นะฮะและ เฮลเคอร์เบกกับ Duo Uranus ก็จะได้เจอกันเอาเป็นคู่นี้ก่อนแล้วกันเฮลเคอร์เบกกับ Duo Uranus นะฮะ เออ รอบนี้เฮลเคอร์เบกได้แต้มมาเพิ่มหนึ่งนะฮะ เอ้ยเฮลเคอร์เบกมันชนะดูยูเรนัสเหรอเนี่ย ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ คู่นี้ผมไม่เคยเอามาเจอกัน อ่า คู่ต่อมานะฮะ ก็คือเฟลซาเจติโอเจอกับเจอกับแฟนทอมโอไรออนเนาะ และจะเป็นคู่สุดท้ายของสนาม บี บี เท็น ในรอบนี้นะฮะ เรียบร้อย สรุปรอบแรกนะฮะ รอบของสนาม บี บี เท็น ก็คือว่า ตัวที่ได้คะแนนนำมาที่หนึ่งนะฮะ แน่นอนนะฮะ Phantom Orion ได้ไปสามคะแนนนะ Hellkerbex นะฮะ ได้ไปสองคะแนนนะฮะ เป็นที่สอง แล้วตอนนี้ โดเรนัสก็ได้ไปที่หนึ่งคะแนนนะฮะ เจ้า <laughs> เจ้าซาจิเทริโอก็ยังไม่มีคะแนนนะครับผม ผมเชียร์ให้มันได้สักคะแนนมากเลยเนี่ย แต่เขาจะมีลุ้นในรอบต่อไปนะฮะ ซึ่งนั่นก็คือรอบของสนาม Tornado Stadium นะครับผม นี่ ต้องถอยกล้องออกมาสักเล็กน้อย เพราะว่าสนามค่อนข้างจะกว้าง พื้นมันจะหมุนตรงกลางนะฮะ ทำให้เพิ่มพลัง Attack ได้มากขึ้น และจะทำให้สาย Stamina เล่นยากขึ้น ถือว่าเป็นความท้าทายของสนามนะฮะ มุมนี้แล้วกัน ผมจะได้ชูดง่ายๆ โดยคู่แรกที่จะเจอกันนะฮะ ก็คือ อ่ะ คู่นี้ก่อนแล้วกัน โดยูเรนัสเจอกับ Phantom Orion เหมือนตอนนี้แฟนทอมจะติดอยู่ตรงกลางนะฮะ โอ้ ตอนนี้ลากโดยูเรนัสลงมาติดตรงกลางด้วยกัน แต่แฟนทอมที่อยู่ตรงกลางนานกว่าเสียแรงไปเยอะมากนะฮะ เฮ้ย แฟนทอมจะแพ้หรือเปล่า เรียบร้อยนะฮะ เป็นครั้งแรกที่แฟนทอมโอไรออนแพ้นะครับผม ดูโอยูเรนัสได้หนึ่งคะแนนนะฮะ จากรอบนี้ <laughs> เออ ต้องเอาแบบนี้จริงๆว่ะ ถึงจะเอาแฟนทอมโอไรออนลง ไปต่อกันที่คู่ต่อไปนะฮะ ซึ่งก็คือ เฟรมซาเจทิโอเจอกับเฮลเคอร์เบกซ์นะ มา เอาละเฟรมซาเจทิโอโอกาสเก็บแต้มแล้วนะ หมุนเข้าไป หมุนเข้าไป เอ้ย ดูไม่ออกเลยนะฮะ ว่าใครกำลังได้เปรียบอยู่ ติดกันอยู่ตรงกลางทั้งคู่ <laughs> เฮ้ย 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 จะล้มหรือเปล่า เฮลเคอร์เบกจะล้มหรือเปล่า เฮลเคอร์เบกล้มนะฮะ โอ้โห เอาอ่ะ เขาได้คะแนนแรกของเขาแล้วอ่ะ <laughs> เฟรมซาเจติโอนะฮะ ได้เป็นหนึ่งคะแนนแรก <laughs> เฮลเคอร์เบกแพ้ในสนามนี้เหมือนโอไลออนเลยอ่ะต่อมานะฮะ เราจะมาสลับคู่กัน ก็คือเดอร์นัสจะได้เจอกับซาเจติโอนะฮะ แล้วก็เฮลเคอร์เบกจะได้เจอกับแฟนทอมโอไลออน เอาคู่นี้ก่อนแล้วกันนะ คู่ที่แพ้มาในรอบที่แล้วนะฮะ เราจะทำคะแนนไว้ดีมากในรอบในรอบของ บี บี เท็น นะ มาดูว่าเจอกันในสนามนี้แล้วจะรอดกันไหมทั้งคู่ โอ้ โอ้ โอไลออนโดนเคอร์เบสกันไม่ให้ลงมาตรงกลางเลยนะฮะ แต่นั่นเป็นเรื่องดีสำหรับโอไลออนหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่าตรงกลางเนี่ยเสียแรงง่ายมาก ยังไงยังไง เออเฮลเคอร์เบสตายนะฮะ เพราะว่า เฮลเคอร์เบสตายเพราะติดอยู่ตรงกลางนานเกินไปนะฮะ แฟนทอมโอไลออนได้ไปอีกหนึ่งแต้มแล้วนะครับผมเฮลเคอร์เบสนี่ติดอยู่ตรงกลางเลยนะเมื่อกี้แบบออกมาไม่ได้อะ <laughs> แบบเราก็ไม่ให้เขาลงมาตรงกลางด้วย ถือว่าพลาดนะฮะ แพ้ไปในรอบนี้ คู่ต่อมาก็คือคู่ที่ชนะจากสนามนี้มาทั้งคู่เลยนะ เมื่อกี้ก็คือโดยูเรนัสกับเฟมซาเจเทริโอ ตอนนี้ซาเจเทโออยู่ในสภาพเดียวกับเฮลเคอร์เบกเมื่อกี้เลยนะฮะ ก็คือ ก้นแหลมเนาะมันออกมาจากตรงกลางไม่ไหว ตอนนี้ขึ้นอยู่กับว่าใครแข็งได้กว่ากันแล้วฮะ เออซาเจเทโอล้มไปแล้วนะครับผม ถือว่าโดยูเรนัสได้อีกหนึ่งแต้มนะครับผมจากสนามนี้ <laughs> ส่วนซาเจเทโอไม่ได้คะแนนอีกแล้ว เพิ่งได้มาแต้มเดียวเอาหน่อยลูก <laughs> แล้วก็ วนอีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็คือเมื่อกี้ใครเจอใครไปแล้วบ้างนะ ผมลืม ผมเอาชัวร์ดีกว่า ขอผมเช็คฟุตแป๊บหนึ่ง เรียกว่าอัดกันจนแบตกล้องที่เพิ่งชาร์จมาเต็มหมดเลยนะ <laughs> เรามาเล่นคู่นี้กันก่อนเลยก็คือ Phantom Orion เจอกับ Sagittario เนาะ โอ้ย โอ้ย ตอนนี้ Phantom เข้าไปติดอยู่ตรงกลางแทนแล้วนะฮะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีหรือเปล่าสำหรับ Sagittario โอ้ย โดนเอาเข้ามาตบตรงกลางนะฮะ แล้วก็ Phantom Orion ได้ไปอีกหนึ่งแต้มแล้ว <laughs> เอ๊ะ ติดเข้าตรงกลางแล้วตายทุกทีเลยนะฮะ Sagittario ก็ไม่ได้คะแนนอีกแล้ว แล้วก็คู่ต่อมานะฮะ น่าจะเป็นคู่สุดท้ายของรอบสนามทอร์นาโดนี้ก็คือ โดยูเรนัสเจอกับเฮลเคอร์เบกนะฮะ โอ้ โอ้ เฮลเคอร์เบกติดอยู่ข้างในอีกแล้ว เหมือนรอบเมื่อกี้เลย เอ้ย เอ้ย เมื่อกี้เฮลเคอร์เบกล้มก่อนนะฮะ ซึ่งโดยูเรนัสได้แต้มจากรอบนี้ไปนะครับผม สรุปรอบนี้นะครับ Orion เนี่ยยังขึ้นนำอยู่นะฮะที่ห้าคะแนนเข้าไปแล้ว เอาเขาไม่ลงจริงๆคนคนนี้ ที่สองก็ตามมาติดๆสี่คะแนนนะฮะจาก Duo Uranus ที่ได้คะแนนเพิ่มมาจากการชนะ Orion ในรอบนี้ด้วยนะฮะ ชนะได้ไงก็ไม่รู้อย่างเทพ แล้วก็ตามมากับ เฮลเคเบกนะที่ได้สองคะแนน เพราะว่ารอบนี้เขาแพ้รัวๆ <laughs> ติดอยู่ตรงกลางสนามรัวๆนะฮะ แล้วก็ซาจิเทโยที่ได้คะแนนเพิ่มมาหนึ่งคะแนน อย่างน้อยก็ชนะสักรอบ <laughs> ดีมาก ไม่ดีหรอก แต่ก็ยังดีกว่าที่ผ่านมา <laughs> แล้วก็ถึงเวลาเปลี่ยนสนามกันแล้วนะครับผม รอบต่อมามาฮะ มาเจอกับสนาม Zero G บ้างนะฮะผม <laughs> ผมขอหาอะไรลองแป๊บหนึ่งนะ เออ อันนี้มันจะลองพอไหม น่าจะได้อยู่ น่าจะทำให้เห็นตัวเบชัดขึ้นด้วย ผมปรับกล้องให้มันสูงกว่านี้ดีกว่า เพราะว่าสนาม Zero G เนี่ยมันค่อนข้างจะขอบสูงเนาะ โอเค ประมาณนี้ สนาม Zero G กับ Stamina ผนวกกันจะกลายเป็นอะไรนะฮะ ไหนๆก็หยิบคู่นี้ขึ้นมาแล้ว ผมเล่นคู่นี้ก่อนเลยแล้วกัน ก็คือ Phantom Orion กับ Duo Uranus ไป เหมือนจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่เลยเนาะ <laughs> ใช่ไหม มันไม่ค่อยโยกอะ เออ แทบจะไม่มีผลเลยนะฮะ เอ้ย แต่ Phantom Orion เอียงนะฮะ แปลว่ามีอะไรสักอย่างหรือเปล่า จะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า Phantom Orion แพ้เหรอ Phantom Orion แพ้อีกแล้วนะฮะ แพ้ Duo Uranus โอ้โห เอ้ย แล้วมาแพ้ในสนาม Zero G เฉย ทำไมอะ ขอบมันสูงเกินไปเหรอ <laughs> เออ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ผมว่าผมเอาอันนี้ออกดีกว่า น่าจะ น่าจะทำให้มันกลิ้งได้มากกว่ามั้ง Duo Uranus ก็ตามมานะฮะ อีก ได้มาเพิ่มอีกหนึ่งคะแนนจากรอบนี้ไป ต่อมานะฮะ คู่ต่อมาก็คือแน่นอน Sagittario กับ Hellkerbex เออ มันต้อง มันต้องวิ่งวิ่งอย่างนี้หน่อย โอ้ย โอ้ย <laughs> เหมือนเมื่อกี้ Hellkerbex จะพา Sagittario วิ่งนะฮะ แล้วทำให้เขี้ยวของ Sagittario เนี่ยครูด แล้วก็ได้ผู้ชนะไปในรอบนี้นะฮะ สำหรับ Hellkerbex เนาะ เออ คู่ต่อมานะครับ จะเป็น Hellkerbex เจอกับ Duo Uranus เนาะ ก็คือสองคนที่ชนะในสนาม Zero G มาเมื่อตะกี้ แล้วก็สองคนที่แพ้ก็ต้องมาเจอกันนะฮะ เอาคู่นี้ก่อนเนาะ อู้ Duo Uranus เหวี่ยงตัวเองออกไปแล้วนะฮะ <laughs> แต่ว่าคิดว่าต้องลองเล่นใหม่ไหม หรือว่าถือว่านับคะแนนไปเลยว่า Hellkerbex ได้ ลองใหม่อีกสักรอบแล้วกันเนาะ อู้ ผมว่าผมเล่นอีกรอบสำหรับคู่นี้ดีกว่า เพื่อให้ผลออกมาเป็นธรรมที่สุดนะฮะ แล้วคู่นี้ก็สนุกดีด้วย ตอนนี้เป็นนิ่งกันอยู่ตรงกลางแล้วนะฮะ เฮ้ย ชนให้มันโยกหน่อยดิ <laughs> อุตส่าห์เอา Zero G มาเล่นไม่โยกได้ไง เออ โดยยูเรนัสได้ไปอีกหนึ่งคะแนนนะครับผม จากสนามนี้นะ คู่ต่อมาก็คือ Phantom Orion เจอกับ Flame Sagittario Flame Sagittario ดูจะไม่ไม่ชินกับสนามนี้นะ เพราะว่าเขี้ยวเขาไปขูดนะฮะ น่าจะจบแล้ว <laughs> เออ Phantom Orion ได้ไปอีกหนึ่งคะแนนตามคาด แน่นอน <laughs> ไม่น่ามีอะไรผิดพลาด มา แล้วก็จับคู่อีกครั้งนะครับ คราวนี้ Hellkerbex ก็จะเจอกับ Phantom Orion และ และ Sagittario ก็จะเจอกับ Duo Uranus นะฮะ เอาคู่นี้ก่อนแล้วกัน โอ้ย โอ้ย เรียบร้อย Duo Uranus ชนะ Flame Sagittario ไปได้อย่างง่ายดายนะครับผม ทำให้คะแนนขึ้นเป็น เจ็ด คะแนนแล้วตอนนี้ ต่อคู่นี้เลยดีกว่า ไม่รีรอ โอ้ เออ Zero G ต้องเล่นกับแกว่งนี้ เออ วิ่งเข้าไป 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 เออ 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 <laughs> เอ้ย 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 โอ้โห Phantom Orion ชนะนะครับผม เพราะว่าเมื่อกี้แกว่งจน แกว่งสนามจนแบบเฮลเคิร์แบบครูดเลย เมื่อกี้ผมไม่รู้มันแกว่งจนหลุดเฟรมหรือเปล่านะ ขอให้กล้องจับได้ทีผมว่าน่าพอจับได้อยู่นะ <laughs> เออ Phantom Orion ชนะไปอีกหนึ่งแต้มนะครับ แล้วก็ผลสรุปคะแนนรวมจากรอบนี้นะ ก็คือ Phantom Orion และ Duo Uranus นะฮะ เท่ากันอยู่ที่ เจ็ด คะแนนนะ ส่วนรองลงมาก็คือ Hellkerbeck ที่ที่มีคะแนนอยู่ที่ สาม คะแนนนะฮะ แล้วก็ แน่นอน Sagittario ยังได้ หนึ่ง คะแนนเหมือนเดิมนะ แต่ว่า สองตัวนี้ถือว่าหมดสิทธิ์แล้วนะครับ ถือว่าตกรอบนะ ได้กลายเป็นที่ สาม แล้วก็ที่ สี่ แล้วนะฮะ ส่วน สองตัวนี้จะได้มาชิงเป็นที่ หนึ่ง กันนะครับผม ในสนาม บี บี เท็น อีกครั้งหนึ่งนะ ถือว่าเป็น รอบตัดสินแล้วกันนะฮะ ผมจะเล่นเป็น สามในห้าเลยแล้วกัน เพราะว่าจะได้ดูกันไปเต็มๆนะฮะ ว่าใครเป็นผู้ชนะ มา เรามาเริ่มรอบที่หนึ่งกันเลยดีกว่า รอบนี้ตัวที่มาเข้าชิงเนี่ย เป็น โฟร์ ดี ทั้งคู่เลยนะ ผมจำได้ว่ารอบก่อนที่เป็นสาย balance เนี่ย ตัว โฟร์ ดี ไม่ได้มาเข้าชิงทุกตัวนะฮะ ถึงตัวที่ได้จะเป็น โฟร์ ดี ก็เถอะ ฮึบฮึบเออ Phantom Orion ชนะไปหนึ่งต่อศูนย์นะครับผม Duo Uranus ต้องรีบทำคะแนนตามนะฮะ รอบที่สองมา เหมือนจะแพ้อีกแล้วเรียบร้อยนะฮะ Duo Uranus แพ้เป็นรอบที่สองแล้วนะครับผม ถ้าชนะอีกรอบเดียวเนี่ย Phantom Orion กลายเป็นแชมป์แล้วนะ ซึ่งก็ไม่น่าจะไม่น่าจะน่าจะแปลกใจเท่าไหร่ <laughs> แต่มา รอบที่สามนะฮะ รอดูว่า Duo Uranus จะชนะสักรอบไหม โดนเฉือนล่างนะฮะ เมื่อกี้โดนเฉือนล่าง เหมือนจะ เหมือนจะเรียบร้อยแล้วนะครับ อู้ ตอนนี้เราได้ผู้ชนะแล้ว ซึ่งก็คือ Phantom Orion นะครับ อู้ กลายเป็นแชมป์ของสาย Stamina นะฮะ ขึ้นไปนั่งบัลลังก์ ตอนนี้ขึ้นไปนั่งบัลลังก์แค่คู่กับ Bit Links ก่อนในรอบที่แล้วนะฮะ ที่เป็นแชมป์ของสาย Balance นะฮะ รอบนี้ก็เป็น Beyblade โฟร์ ดี อีกแล้ว แหม Beyblade โฟร์ ดี สองรอบเลย <laughs> โอเค วันนี้ก็คิดว่าน่าจะได้ผลลัพธ์แล้วนะฮะ ก็เยี่ยมยอดนะ ผมว่าไม่ผิดจากที่ทุกคนคาดเดาแน่นอน ไม่ว่าใครก็เอามันลงยากจริงๆอะฮะ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าไม่เอาสาย Attack แรงๆมาตีให้ออกนอกสนามอะ ผมว่าแทบจะชนะมันไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะ อยากจะเห็นสายอะไรเป็น part ต่อไปนะฮะ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะฮะ ตอนนี้เหลือแค่สองสายแล้วเนาะ ก็คือ Attack กับ Defense นะฮะ เออ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะฮะ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวติดตามกันไว้มีทำออกมาให้ดูแน่นอนนะฮะ top ของสาย Defense top ของสาย Attack เนาะ หรือว่าอยากเห็นคอนเทนต์แบบอื่น หรือว่าคอนเทนต์อะไรแบบข้อเสนอแนะอะไรทุกอย่างนะฮะ เขียนลงมาที่ด้านล่างได้เลย ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะฮะ เก่าๆก็กลับไปอ่านนะฮะ บางทีอาจจะไม่ได้ตอบก็เถอะ ก็ขออภัยด้วยนะฮะ เนื่องจากมันค่อนข้างเยอะเนาะ จะพยายามตอบเท่าที่ตอบได้แล้วกันนะฮะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆรู้ด้วยนะฮะ ว่ามันมีรายการแบบนี้อยู่นะฮะ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายครับผม